ฝืนไม่ไหวนางเอกดังโสดแล้วหลังเลิกนักธุรกิจหนุ่มหล่อ เปิดตัวหวานออกสื่อกันชัดเจนมีโมเมนต์ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆสำหรับความรักครั้งใหม่ของนางเอกไซมินิ โม มนชนก ที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการดีกรีนักธุรกิจไฟแรง วีจิราวัฒน์ ตั้งกิจชัยวัฒน์ผู้ร่วมก่อตั้งและโค้ชของยิมบ็อกสิบสอง แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนช็อกไม่น้อยเมื่อสาวโมออกมายอมรับผ่านสื่อว่าตอนนี้ได้เลิกรากับนักธุรกิจหนุ่มคนนี้แล้ว ตอนนี้กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันคุยกันบ้าง สาวโมเผยว่ารักครั้งนี้เพียงเพราะเราเข้ากันไม่ได้ และยืนยันไม่ได้มีมือที่สามใดๆ เชื่อว่าสวยๆและเก่งแบบสาวโม อีกไม่นานก็มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบดามใจอย่างแน่นอน